สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .1 แล้วก็ Year 1 ครับ วันนี้พบกับครูโจ้นะครับ ในคาบสุขศึกษาและพลศึกษา นะครับ หลังจากคราวที่แล้วครับ หรือคลิปที่แล้วเราได้คุยถึงเรื่องสวนไปแล้วนะครับ เป็นกิจกรรม นะครับ ที่ อยู่บริเวณบ้านนะครับ หรืออยู่นอกบ้าน นะครับ วันนี้ครับครูโจ้มี สิ่งที่สามารถทำกิจกรรมในบ้านได้ นะครับ จะเป็นอะไรเรามาลุ้นกันหรือว่ามาดูกัน นะครับ วันนี้ครับครูโจ้จะ พูดถึงเรื่องกระดาษแปลงร่างทำไมถึงพูดเรื่องกระดาษแปลงร่างเพราะอะไร ถ้าในบ้านนะครับ มีกระดาษเหลือใช้มากๆนะครับ เราจะนำไปทำอะไรได้บ้าง นักเรียนลองคิดซิเนี่ยสิ่งที่ครูโจ้นำมาเนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเห็นภาพอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องคิดถึงการพับกระดาษ ถูกไหมครับ บางคนอาจจะพับ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ บางคนอาจจะพับเป็นของเล่น นะครับ การพับก็จะมีอีกหลาย ๆ แบบ นะครับ โดยถ้าพูดถึงของเล่นนะครับ ถ้าพูดถึงของเล่น เราจะเกี่ยวได้เราจะพูดว่าอะไร นะครับ มีเด็กคนนึงถามว่าถ้าเราจะทำของเล่นไว้เล่นเอง เราจะใช้อะไรมาทำดีนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ครูโจ้ก็ได้บอกไปแล้วว่า นะครับ เราจะใช้อะไรกระดาษถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะการประดิษฐ์ของเล่นจากการพับด้วยกระดาษนะครับ และเราสามารถทำด้วยตนเองเนี่ย เป็นงานที่สนุกสนานใช่หรือไม่นะครับ เราได้ใช้ความคิดนะครับ เราได้มีความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญครับ ครูโจ้คิดว่ามันไม่สิ้นเปลืองเงินด้วย เพราะเราใช้กระดาษที่เหลือใช้แล้ว ถูกไหมครับ แถมยังสนุกอีกต่างหาก โดยของเล่นครับ เขาบอกว่าเราสามารถใช้เศษวัสดุในบ้านมาทำเป็นของเล่นได้นะครับ โดยไม่ต้องซื้อ ซึ่งครับกระดาษเป็นเศษวัสดุในบ้านที่หาได้ง่ายที่สุด เพราะทุกบ้านมักมีกระดาษเหลือใช้ หากเรานำมารู้จักพับเป็นรูปต่างๆ หรือพับเป็นของเล่นเนี่ย จะมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และที่สำคัญอย่างที่ครูโจ้บอกครับ เรายังช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย ถูกไหมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อของเล่นราคาแพงๆ ไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อพวก ของเล่นที่อยู่ตามห้างเลย ถูกไหมครับ เพราะเราสามารถประดิษฐ์เองได้ และจะทำให้เรารู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยกระดาษนะครับ และอุปกรณ์ในการพับกระดาษเนี่ย นะครับ เราก็จะเห็นได้อย่าง ต่างๆนะครับ คืออะไรบ้าง ดูดิ บ้านใครมีกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษนิตยสารครับ มีไหมนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็แผ่นใหญ่นะครับ มีคุณสมบัติแผ่นใหญ่และบาง มีลวดลาย แต่สีอาจจะไม่สดใสนะครับ ยับง่าย ถ้าถูกน้ำก็จะเปื่อยยุ่ยง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นกระดาษนิตยสารล่ะสีสันก็จะสวยงามนะครับมีลวดลายและสีสวยมีความหนาเรียบ บางนิตยสารอาจมีผิวนันถ้าถูกน้ำก็อาจจะไม่เปื่อยยุ่ยง่าย นะครับต่อไปครับกระดาษมีอะไรอีก กระดาษที่เพิ่งผ่านมาเลยของขวัญปีใหม่ ถูกไหมครับบางบ้านอาจมีกระดาษของขวัญนะครับหรือกระดาษห่อของขวัญเนี่ยมีลวดลายและสีสวยมีความหนาเรียบผิวมันถ้าถูกน้ำก็ไม่เปื่อยยุ่ยง่ายเหมือนกันครับ กระดาษสีนะครับมีสีสันสวยงามไม่มีลวดลายมีความหนาเรียบนะครับบางกระดาษสีก็อาจจะ ค่อนข้างที่จะขาดง่าย นะครับแล้วสุดท้ายครับกระดาษสมุด กระดาษสมุดนะครับสมุดวาดเขียนที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ยังนำมาใช้ในการ พับ นะครับถูกไหมนะครับได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับกระดาษและอุปกรณ์ในการพับครับ จากกองกระดาษในบ้านเราเนี่ยนะครับเราอาจพบกระดาษชนิดต่างๆมากมาย แม้ว่ากระดาษเหล่านี้นะครับล้วนนำมาพับเป็นของเล่นได้ แต่กระดาษก็มีความคงทนสีสันหรือขนาดที่ต่างกัน นะครับถ้านักเรียนจะใช้นักเรียนต้องพิจารณาเลือกใช้อย่างเหมาะสม นะครับว่าเราควรใช้กระดาษชนิดไหนทำอะไร หรือกระดาษสีไหนนะครับสามารถ พับเป็นตัวอะไรถึงจะเหมาะและสวยงาม นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ครับเราต้องเน้นเรื่องของความคงทนแล้วก็เน้นถึงความสวยงาม นะครับแล้วนักเรียนก็จะได้ฝึกการคิดสร้างสรรค์ นะครับสร้างสรรค์ผลงานออกมาอีกด้วย นะครับ โดยนอกจากกระดาษครับเรายังต้องมีอุปกรณ์ชนิดอื่นๆนะครับที่ช่วยให้งานของเราเนี่ยนะครับมีความสวยงามและเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเช่นอะไรกรรไกรกาวที่เจาะกระดาษดินสอสีสีเมจิกหรือพวกเชือกอะไรก็แล้วแต่โดยกรรไกรครับเราจะใช้ทำอะไรใช้ตัดกระดาษตามแบบที่ร่างไว้หรือตัดให้มีขนาดตามที่ ต้องการถูกไหมครับที่เจาะกระดาษล่ะที่เจาะกระดาษเราก็ใช้เจาะกระดาษเพื่อทำลวดลายหรือเพื่อใช้ร้อยเชือกในงานที่เราอยากห้อยแขวนหรือทำเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับเราก็อาจจะต้องใช้ที่เจาะกระดาษในการช่วยเจาะกระดาษ นะครับ ดินสอครับดินสอเราใช้ทำอะไรลูกนะครับดินสอเราใช้ร่างแบบลวดลายนะครับก่อนใช้ระบายสี ใช่ไหมเหมือนเราจะวาดภาพระบายสีเราก็ต้องใช้ดินสอก่อนบางครั้งหนูอาจจะพับกระดาษเป็นรูปหน้าแมวแต่หน้าแมวยังไม่เกิดขึ้นเราควรที่จะต้องใช้ดินสอในการวาดเพื่อตกแต่ง นะครับในรูปหน้าแมวที่เราต้องการออกมาได้สีเมจิกกับดินสอสีล่ะ เพื่ออะไร นะครับเราก็ใช้เพื่อระบายสีตกแต่งหลังจากที่เราวาดภาพออกไปแล้วหรือใช้วาดเส้นหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ เพิ่มสีสันให้สวยงามมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายครับกาว นะครับเราใช้ทาบริเวณที่ต้องการให้มีเกิด การปะติดหรือการแปะอะไรสักอย่างเพื่อตกแต่งให้เกิดความสวยงาม นะครับ ยากไหมครับสำหรับพื้นฐานการพับกระดาษนะครับ เพราะอะไรเพราะพื้นฐานการพับกระดาษเนี่ยนะครับหรือการทำเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากจินตนาการของพวกเราเราจะทำของเล่นกระดาษสักชิ้นหนึ่งเราก็ต้องมีการวางแผนมีการคิดว่าวันนี้ฉันอยากเล่นอะไร นะครับหรือฉันอยากพับกระดาษเป็นรูปอะไรนะครับซึ่งเราสามารถทำได้โดยที่บ้านไม่ต้องออกไปนอกบ้านเลยนะครับแล้วในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะครับครูโจ้จะมาสอนเรื่องการพับกระดาษ เป็นรูปต่างๆหรือเป็นของเล่นชนิดใดนะครับเราจะมาติดตามดูกันว่าของเล่นชนิดนั้นเนี่ยหรือการพับชนิดนั้นเนี่ยนะครับยากไปไหม ง่ายไปไหมนักเรียนสามารถทำได้ไหม นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโจ้อยากให้ลองดูเช็คกระดาษว่าที่บ้านมีกระดาษไหมเตรียมพร้อมกับคลิปวิดีโอหน้าแล้วหรือยัง นะครับแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ